ไปดูความคืบหน้าคดีการติดตามเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวอยู่หลายด้านพอสมควรไม่ว่าจะเป็นทางคดีความที่ทางทนายเดชาบอกว่าทางตำรวจเตรียมที่จะสรุปสำนวนคดีในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับขณะที่อีกหนึ่งด้านก็คือความเคลื่อนไหวของสสเต้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ล่าสุดบอกว่ามีพยานหลักฐานใหม่เกิดขึ้นตอนนี้กำลังไล่ล่าแล้วก็ติดตามให้ครบถ้วนก่อนที่จะเปิดเผยออกมาขณะเดียวกันวันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับ ของวุฒิสภาก็มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการชันสูตรร่างของคุณแตงโมเข้าให้ข้อมูลต่างๆในคดีนี้ครับ ไปไล่เลียงกันทีและประเด็นที่เป็นความคืบหน้าเอาเรื่องคดีความก่อนนะครับ ก็คือทนายความในคดีคุณแตงโมก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับล่าสุดทนายเดชาบอกว่าความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะครับจากการสอบถามกับตำรวจที่ดูแลคดีมีการรายงานความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับและในวันนี้เจ้าหน้าที่จะประชุมซึ่งอาจจะสรุปสำนวนคดีได้เร็วๆนี้ไม่เกินสิ้นเดือนมีนาคมนี้ครับเนื่องจากว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยใกล้จะจบแล้วครับถ้าหากว่าไม่พบพยานหลักฐานใหม่เพิ่มเติม ส่วนถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่คุณแม่คุณแตงโมยังคงสงสัยทนายเดชาบอกว่าตนเองเนี่ยก็จะสอบถามไปยังตำรวจเพื่อให้คลายข้อสงสัยอย่างเช่นล่าสุดเรื่องของการสลับเรือครับ เรื่องของการสลับเรือเรื่องของบาดแผลเล็กๆทั้งหมดยี่สิบสองจุดที่ยังสงสัย ก็มีการสอบถามไปยังตำรวจแล้วแล้วก็เคลียร์กันชัดเจนแล้วครับ นอกจากนี้คุณแม่ก็ยังมีข้อสงสัยเรื่องคราบเลือดซึ่งก็ได้มีการอธิบายมาแล้วครับว่าถ้าหากว่ามีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือจริงเนี่ยจะปรากฏคราบเลือดบนเรือส่วนเรื่องบาดแผลก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรแล้วนะครับ สำหรับพยานหลักฐานที่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อของพรรคไทยศรีวิไลไปหามาได้ ทนายเดชาบอกว่าถ้าหากมีประโยชน์ต่อคดีก็สามารถนำมามอบให้กับตนเองได้เช่นเดียวกัน ส่วนความเคลื่อนไหวของสสเต้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่เช้าครับเดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งมีการนำชุดบายสีปากชามมีการนำข้าวปลาอาหารนะครับ มาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของคุณแตงโมเพื่อขอให้ช่วยเปิดทางให้พบพยานหลักฐานต่างๆที่ยังหาไม่ได้ โดยบอกว่าพยานหลักฐานต่างๆที่ยังหาไม่ได้ประกอบไปด้วยหนึ่งกระโปรงหรือว่าผ้าผูกเอว สองกระเป๋าของคุณแตงโม และสามของมีคมที่ทำให้เกิดบาดแผล และสุดท้ายสี่กล้องวงจรปิดโดยละเอียดไล่มาตั้งแต่ครัวตานิดมาจนถึงที่วัดเขมาภิรัตาราม นี่คือสี่อย่างที่อยากให้ชัดเจนแล้วก็อยากพบ นายมงคลกิจกล่าวว่าพอจะทราบว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากอะไรแต่ว่าทุกอย่างนั้นต้องมีหลักฐานประกอบและเป็นประโยชน์ต่อคดีโดยมองว่าผ้าพันเอวสีขาวที่หายไปถือเป็นหลักฐานสำคัญรวมไปถึงต้องหาว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดบาดแผลบนร่างกายคุณแตงโมที่มีลักษณะเฉพาะ ยี่สิบสอง จุด และวันที่พบศพของคุณแตงโมมีอะไรผิดแปลกหลายอย่างสภาพศพขึ้นมาแบบคว่ำหน้าแต่บริเวณหลังเนี่ยไม่มีรอยไหม้แต่กลับพบที่บริเวณหน้าอกกลับมีคล้ายรอยไหม้อยู่ จึงได้ออกมาหาสิ่งของที่หายไปเพื่อมาช่วยประกอบในรูปคดี แล้วถ้าคดีนี้จบสิ้นลงนะครับตนเองคิดว่าจะมีการทำบุญทอดกฐินให้กับคุณแตงโมด้วย ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ครับจะมีการนำคลิปหลักฐานชิ้นหนึ่งซึ่งบอกว่าเป็นคลิปต้นฉบับ นำไปขยายเพิ่มเติมให้เกิดความชัดเจนจึงจะมีการเปิดเผยให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบว่าคลิปดังกล่าวนี้เป็นคลิปอะไรและมีข้อสันนิษฐานเชื่อมโยงไปถึงอะไรบ้าง
หลักฐานที่ใกล้บาดแผลก็คือน่าจะเป็นเสื้อสีขาวหรือกระโปรงสีขาวนี่แหละที่พันเอวไว้มันหายถูกปะ ที่มันหายไปอันนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญเพราะว่า มันจะเชื่อมโยงกับบาดแผลที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถหาพยานหลักฐานอะไรได้เลยสมมติถ้าเรา ถ้าทางทั้งห้าคนเนี่ยไม่บอก หรือบางทีเนี่ย ทั้งห้าคนอาจจะไม่ได้อยู่บนเรือดังกล่าว อาจจะไปอยู่เรืออื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นถูกปะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับวันนี้ทางคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาได้เชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มงานนิติเวชและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการนะครับโดยยืนยันว่าการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การแทรกแซงการทำงานแต่เป็นงานด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์กล่าวว่าวันนี้ก็จะรายงานคณะกรรมการนะครับถึงการเข้าร่วมสังเกตการชนะสูตรร่างของคุณแตงโมซึ่งเห็นว่าแพทย์นิติเวชชุดแรกเนี่ยได้ทำการตรวจ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับโดยมีกรณีเพิ่มเติมก็คือเรื่องน้ำในลูกตาที่พบว่ามีแอลกอฮอล์ เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ และพยายามที่จะพิสูจน์ในประเด็นที่ว่ามีการปัสสาวะที่ท้ายเรือตามคำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หรือไม่โดยใช้วิธีการตรวจหายูเรียซึ่งตรงนี้ไม่มีการแปลผล และแผลที่ขาขวาและรอยช้ำที่ต้นขาซ้ายรวมไปถึงบาดแผลที่มีรอยชัดขึ้นหรือบาดแผลที่มีลักษณะเฉพาะ โดยข้อมูลทั้งหมดนั้นได้แถลงข่าวเพื่อประสานไปยังพนักงานสอบสวนว่าได้บูรณาการร่วมกันกับแพทย์ก็อาจจะหาคำตอบได้ว่าคุณแตงโมนั้นตกไปแล้วร่างกายเนี่ยไปกระทบกับอะไรรวมไปถึงบาดแผลที่ฉีกขาดเกิดขึ้นจากอะไร ทางนี้ก็สามารถได้คำตอบในสิ่งที่คุณแม่คุณแตงโมกังวลนะครับ ว่าคุณแตงโมจะโดนทำร้ายซึ่งได้คำตอบว่าไม่มีประเด็นนี้ ขณะเดียวกันก็กำลังหาคำตอบถึงต้นเหตุการตกน้ำว่าคืออะไรกันแน่และบาดแผลทั้งหมดนั้นเกิดจากอะไรและคดีนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าเป็นการฆาตกรรมตามที่มีการตั้งข้อสงสัยหรือไม่และไม่อาจสรุปได้ว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเกิดจากการไปปัสสาวะหรือโดนใบพัดอย่างเดียว ตรงนี้คุณหมอบอกว่าจะต้องทำหลายอย่างร่วมกันต้องทำหลายอย่างประกอบกัน ส่วนเรื่องแผลเนี่ยจะมีการหารือพูดคุยในกรรมาธิการวันนี้ครับเนื่องจากว่าแพทย์ยืนยันว่าแผลเนี่ยเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต โดยประเด็นที่จะต้องยืนยันก็คือเกิดขึ้นก่อนหรือหลังจากตกน้ำไปแล้ว โดยปล่อยให้เป็นกระบวนการของตำรวจรวมทั้งกรณีที่ทนายความโพสต์ข้อความว่าพบหยดเลือดหรือว่าก้อนเลือดในแผลที่อาจทำให้คดีพลิก โดยคุณหมอก็ขอชี้แจงว่าไม่ได้กล่าวเช่นนั้นซึ่งแพทย์ได้พูดคุยกับทนายความได้ต่อสายมาขอโทษกันแล้วและก็ยอมรับว่าไม่ได้ทราบมาด้วยตัวเองแต่เป็นการฟังมาอีกทีหนึ่งครับ